นี่นะผมเต่าเลน ต้องการมากๆนะผมไม่งั้นก็ตัวโยก็ได้โฮโลโฮโลก็ได้นะผมมา ตู้ไม่เพิ่มโอกาสนะผมมา ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers นะผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ID ป้ายม่วงนะครับผมก็ ID นี้ก็ยังไม่ได้สุ่มกาชาตั๋วเลยนะครับผมก็จะมาสุ่มกะว่าจะมาสุ่มตู้เพิ่มโอกาสวันนี้นะครับผมแต่ยังไม่เห็นอะไรแจ้งเตือนเลยนะครับผมน่าจะไม่มีตู้เพิ่มโอกาสนะผม อย่างที่คาดไว้เลยครับผมไม่มีตู้เพิ่มโอกาสนะผม ผมจะมาสุ่มตู้ด้านล่างนะผมถ้าได้ตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งผมปั้นแม็กแน่นอนนะผมสำหรับ ID ป้ายม่วงนะผมเพราะว่าเกียร์มีแบบค่อนข้างที่จะดูดีเยอะนะครับผมก็ไปกันเลยนะผม5ตัว ถ้าเอาดีๆก็อยากได้ตัวของโฮโลโฮโลนะผมเพราะว่า ID นี้ ก็ยังไม่มีนะผมถ้าได้โฮโลโฮโลก็อยากได้เอามารีวิวด้วยนะผมโอ้โหแชมเปญ นะผมถ้าเป็นร่าง ultra ก็ยังใช้งานดีนะผมหลีกเงินหลีกทองก็ยังใช้ได้นะผมใช้ยันหลีกเพชรก็ได้นะผมถ้าเกียร์ถึงนะผม หากมีน้ำเต้าหรือว่าง้าวนะผมสามารถใช้ยันหลีกเพชรเลยนะผม โอ้โหอลิขาล็อกนะผมตัวนี้แนะนำให้ย่อยทิ้งไม่ก็เก็บแล้วก็ปั้นเอารูบี้ก็ได้นะผมก็ไปกันต่อนะผม มันต้องมานะผมไอดีป้ายม่วงผมไม่ต้องเกลือนะผม ผมไม่อยากจะเกลือนะผมไอดีป้ายม่วงโอ้โหนี่เล่นน้ำนะผม แต่ก่อนเป็นตัว top นะผมตัวนี้เป็นตัวติด top ตำนานยาวๆนะผมแต่ ก็มีจุด peak นะผมที่ทำให้ตัวของมัน summon ได้แบบ เปราะบางนะผมก็เลยแบบ หมดยุคของมันนะผมก็ จัดมาหน่อยนะผม โอ้โหมงอัปลักษณ์นะผมโอ้โห ตัวนี้เด่นๆในซีซั่น2นะผมก็ถ้าจำไม่ผิดนะผมซีซั่น2เก่งมากนะผมเป็นตัวที่เลือดแบบ100 ล้านชิวๆนะผมตัวนี้นะไปกันต่อนะผม5ตัวสุดท้ายนะผมสำหรับ ID ป้ายม่วงจะได้ไหมนะผม ตัวกาชาที่ได้ในวันนี้เป็นตัวกาชาที่ เป็นตัวกาชาที่ GM เอามาแจกนะผม25 การ์ดนะผมเป็น ตัวตะลุยด่าน6ของดาวเคราะห์โคลาบูแล้วก็เป็น กิจกรรมแชร์รวมอีก20ตัวนะผมก็หมดนะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อกันที่ ID Alice นะครับผมก็ ID นี้ก็มีทางด้านของเต๋าจุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็อยากได้ทางด้านของเต่าเลนนะครับผมเหมือนเคยนะผมอยากให้พี่น้องอยู่ด้วยกันนะครับผมมาจัดมาหน่อยนะครับผม นี่นะผมเต่าเลน ต้องการมากๆนะผมไม่งั้นก็ตัวโยก็ได้โฮโลโฮโลก็ได้นะผมมา ตู้ไม่เพิ่มโอกาสนะผม อีกหลายๆ ID ผมก็น่าจะเปิดนะผมแต่บาง ID ผมก็จะกักไว้เปิดแบบตู้เพิ่มโอกาสหน่อยนะผมเพราะว่า ผมไม่ค่อยมั่นใจในดวงของผมนะครับผมโอ้โหได้อัศวินหมักลูกขาวนะครับผมตัวนี้ใช้งานค่อนข้างที่จะดีนะครับผม เป็นตัวกันบินที่ใช้ยันหลีกตำนานได้เลยนะผมอ่ะส่วนมากก็เอาไว้กันไอโบบินนะผมตอนนี้ก็ตัวของ โคนี่บินค่อนข้างที่จะแบบ เยอะมากนะผมโคนี่บินธาตุไฟนะผมก็สามารถใช้ถูๆไถๆกันได้นะผมอ่ะก็ส่วนมากถ้าเป็นหลีกตำนานก็ใช้เป็นตัวของแสงมืดนะผมเพราะว่าเขาปั้นแม็กกันนะครับผมอ่ะก็ได้ตัวกันบินมาแล้วนะครับผมไอดีนี้ มา รอบต่อไปนะผมผมจะได้อะไรนะผมจัดมาหน่อย ต้องการมากๆนะครับผมจัดมา รอบนี้ต้องมาแล้วล่ะ โอ้โหปรมาจารย์ดัมปี้นะผม ถ้าแบบ ไม่ข้องใจอะไรก็ย่อยทิ้งได้นะผมอ่ะตัวนี้ก็ปั้นแม็กอลูบี้ได้นะผมแต่ผมไม่ต้องการนะผมผมจะเอาคิตตันไปเอาแบบกบดีกว่านะผมอ่ะก็ ถ้าแลกกบมันจะคุ้มกว่านะผมอ่ะมารอบนี้ โอ้โห มานะครับผมแต่เป็น ตัวเดิมอ่ะครับผมตามนั้นตัวเดิม คือแบบ มาก็จริงนะผมแต่เป็นแบบเต่าจุนนะผมก็ เฮ้อ อ่ะไปกันต่อนะผมอีก10ตัวนะผม นี่นะผมตู้ไม่เพิ่มโอกาสมักจะได้ดีนะผม ผมก็ไม่รู้นะครับผมว่า ใครเปิดตู้ไหนได้ดีแต่สำหรับผมผมสุ่มตู้ไม่เพิ่มโอกาสผมได้มาหลายรอบแล้วนะครับผมอ่ะแชมเปญก็อย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปนะผมใช้งานดีนะผมถ้ามีเกียร์ดีนะผมcooldown skill ค่อนข้างที่จะต่ำนะผมสำหรับทางด้านของแชมเปญนะผมยิงลึกด้วยนะผมยิงไกลถึง999จุดนะผมอ่ะรอบสุดท้ายนะผมจัดมาหน่อย ไอดีนี้ โอ้โหโหนี่เล่นน้ำเหมือนตะกี้เป๊ะเลยนะผมก็เป็นตัวเก่งนะผมแต่ ก็เก่งในยุคของมันนะผม โอ้โห ผมได้ เต๋า จุนมาอีกตัวหนึ่งนะผมเดี๋ยวมาใส่ทีมและยืนคู่กันนะผมประมาณนี้ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนี้นะผมเดี๋ยวไปตอนที่ ID ถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาตอนที่ ID Elsa นะผมก็ ID Elsa กับอดัมแม็กนะผม ID นี้มีทางด้านของเต่าเลนแล้วนะผมอยากได้ตัวของโยนะผมก็อยากได้ combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการ5วินะผม ID นี้นะผมพร้อมที่จะเปลี่ยนแบบวิธีการเล่น นะครับผมก็ตอนนี้ก็น่าจะใช้เป็นตัดแร่1ตัวแล้วก็แร่ตัวหนืด1ตัวนะผมสามารถตั้งทีมแบบ คือลีกมาเตอร์ได้นะผมถ้าผมได้ตัวของโยนะผมอ่ะก็ภาวนาให้ได้นะผมจัดมาหน่อยนะผมตู้ไม่เพิ่มโอกาสนะผมตะกี้ได้ตัวแบบ ตัวของเต่าจุนอีกนะผมก็ค่อนข้างที่จะแบบซีเรียสนะผมอยากให้เอาไปปล่อยใน ID หลักบ้างก็ยังได้นะผมอ่ะก็ ID หลักถ้าผมได้มาผมใช้หมดนะผม โอ้โห ไอตัวนี้ผมไม่อยากให้เอามาอยู่ในตู้กาชาเลยนะผมกบ7ดาวนะผมโอมมาทำไมนะผม ก็ไปกันต่อนะผมฮะ ID นี้ก็มี25ตั๋วเหมือนกันนะครับผมก็สุ่ม25ตั๋ว3 ID ก็ตก45มั้งนะครับผมผมตกเลขแล้วนะผมได้ประมาณ70กว่านะผมอ่ะแมวกวักนะผมอ่ะก็ตามนั้นนะผม จัดมาหน่อยนะผม ผมสุ่มไปทั้งหมด75การ์ดนะผมอ่ะประมาณนั้นนะผม มา จัดมาหน่อยนะผมต้องการตัวดีๆนะผมมา ID นี้โอ้โห อมยิ้มหัวกะโหลกนะผมไม่ต้องการนะผมตัวนี้ก็ย่อยนะผมประมาณนั้นจัดมาหน่อยนะผม10ตัวสุดท้ายแล้วนะผมสำหรับ ID เอลซ่าคือเดือนนี้สำหรับ ID เอลซ่าก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะผม น่าจะได้ใช้เต่าเลน combo กับตัวของช้างน้อยเอลลี่นะผมก็ ย่อยทิ้งนะผม บาวนักสะสมก็ย่อยทิ้งนะผม5ตัวสุดท้ายนะผม มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมนะผมทางด้านของตัวโยนะผมโยโฮโลโฮโลได้นะผมต้องการตัวรีวิวนะครับผมตอนนี้ ต้องการตัวรีวิว โอ้โหปรมาจารย์ดัมปี้ครับผมตามที่ผมเคยบอกไว้นะครับผม สะสมอัพเอา5 ruby หรือว่าจะย่อยทิ้งก็ได้นะผมตัวพวกนี้มันแบบ ไม่ค่อยใช้ได้นะผมประมาณนั้น สำหรับ ID นี้นะผมก็น่าจะได้ใช้แค่2ตัว combo แบบหยุดปล่อยตัวแค่2ตัวนะผม ID นี้แต่ผมค่อนข้างที่ขี้เกียจปั้นนะผมก็เลยแบบหยุดอยู่ตรงนี้นะผมถ้าผมปั้นนะผมถ้าผมขยันปั้นตอนนี้สล็อตผมน่าจะ max แล้วนะผมทีมนี้ก็น่าจะ max กันทั้งทีมนะผมก็ประมาณนั้น ก็ฝากติดตามด้วยนะผมก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ